ได้ผลนับไม่ถ้วน เศษสตางค์โรยเกลือ ห่อผ้าขาว แก้ดวงตก ขับไล่สิ่งไม่ดี ช่วยดึงดูดทรัพย์ รับโชคลาภ ชีวิตดีขึ้นทันตา ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ เวลาทำอะไร ก็ดูติดขัดไปหมด โดนขัดแข้งขัดขา ตั้งใจจะช่วยเขา แต่เราซวย เจ็บนั่นป่วยนี่ มีปัญหาไม่คาดคิด โดยที่ไม่มีเค้าลางจะเกิด แต่ยังเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆสารพัด ให้ต้องตามแก้ไม่จบไม่สิ้น หากใครที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้อยู่ นี่แหละค่ะ แปลว่ากำลังดวงตก เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำวิธีแก้เคล็ดง่ายๆ เมื่อเวลาที่รู้สึกว่าดวงตก ซึ่งวิธีนี้นับว่าเป็นวิธีที่ปู่ย่าตายายท่านบอกมา ตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ คนสมัยโบราณเชื่อว่า เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายได้ ซึ่งนั้นก็จะเห็นได้จากคนสมัยโบราณ หากเดินทางไปงานศพ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้านนั้น ก็จะต้องมีการโรยเกลือ บริเวณทางเข้าบ้านเสียก่อน ถึงค่อยจะเดินก้าวเท้าเข้าบ้าน หากบ้านเรือนใดมีปัญหามากๆ มีแต่เรื่อง หรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง ซื้อรถมือสอง หากต้องการจะล้างอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้น ก็ทำได้โดย การนำเกลือเม็ดมามากๆหน่อย ผสมกับเศษสตางค์จะกี่บาทก็ได้ค่ะ เมื่อผสมกันแล้วจึงนำไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้าน หรือทั่วรถยนต์ แล้วจึงค้างคืนไว้1คืน จนกวาดให้เกลี้ยง ใส่ในห่อผ้าขาวนำไปไว้วัด หรือโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ อย่างไรก็ตาม นอกจากนี้จะมีความเชื่อว่า เกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ นำความโชคดีเข้าบ้านได้ ในห้องครัวควรมีเกลือติดไว้อยู่เสมอ เพราะเกลือเหล่านี้จะช่วยดึงดูดทรัพย์ นอกจากนี้นะคะ เกลือยังสามารถช่วยดูดโชคลาภและเชื่อว่าช่วยคนในบ้านแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนการอาบน้ำเกลือนั้น ถือว่าเป็นการปัดเป่า สิ่งอันเป็นอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ให้ออกจากตัว ให้คนนั้นมีสภาพปลอดโปร่ง เพราะเกลือได้ชำระล้าง สิ่งที่ไม่ดี เกาะตัวเรามา หรือติดตัวเรามาให้ออกจากตัว สิ่งสำคัญค่ะ คือเกลือที่นำมาอาบนั้น ต้องใช้ดอกเกลือ โดยดอกเกลือก็คือ ผลผลิตแรกของการทำนาเกลือ ซึ่งมีลักษณะเป็นเกลือทะเลที่อยู่บนผิวน้ำ หากชิมรสจะมีความรู้สึก ไม่เค็มมากเท่าไร และจะมีความหวานบางเล็กน้อย ดอกเกลือที่มีความบริสุทธิ์มากๆ จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไอโอดีน แคลเซียม และแมกนีเซียม เป็นต้น แล้วดอกเกลือยังมีความชื้นสูงกว่าเกลือธรรมดาทั่วไป มากถึง 5 เท่าเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ครูบาอาจารย์ธันวา ผู้ที่ทำพิธีอาบน้ำเกลือนี้ ด้วยจิตใจบริสุทธิ์และมีความตั้งใจจริง ก็จะเกิดมงคล ทำให้สิ่งที่ไม่ดีไม่มาก้ำกลาย ไม่พบเจอกับสิ่งโชคร้าย แก้เคราะห์ แก้เคราะห์กรรม แก้ดวงตก ให้ทำตามดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มด้วย เตรียมน้ำเกลือ โดยใช้เกลือ 1 กำใหญ่ ละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเค็มข้น เค็มๆ และน้ำอุ่น จากนั้นก็ให้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน บอก ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอฝากโรคภัยไข้เจ็บ เคราะห์กรรมไม่ดีต่างๆ ที่เบียดเบียน หรือจะมาเบียดเบียน อยู่ที่ตัวข้าพเจ้า อยู่ที่ครอบครัวข้าพเจ้า ขอให้ท่านนำกลับไปทิ้งไว้ในปรโลกด้วย และขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวประสบแต่สิ่งมงคล ความเจ็บอย่าได้ไกล ความใครอย่าได้เห็น ความเข็นอย่าได้มี คนพาลอย่าได้พบ และขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐี ขอให้ประสบพบกับคนมีปัญญา ขอให้ตัวข้าพเจ้าพบพระศรีอาน สู่พระนิพพานด้วยเถิด กล่าวอธิษฐานเสร็จแล้วก็กลั้นหายใจแล้วเทน้ำเกลือที่เตรียมไว้มาอาบลาดให้ทั่วตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาดจะอาบสบู่และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะทุกท่านคะนอกจากการช่วยแก้กรรมแก้ดวงตกแล้ว การผสมเกลือลงในอ่างน้ำนั้น จะช่วยผ่อนคลายความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ ทั้งนี้ช่วยบรรเทาอาการของผิวหนังบางอย่างได้ด้วย แค่ผสมเกลือ1ถ้วยตวงในอ่างอาบน้ำแล้วอาจจะตามด้วย Essential Oil น้ำมัน หรือสมุนไพรแห้งสักหน่อย เพื่อเพิ่มกลิ่นที่ดี แล้วลงไปนอนแช่สบายๆสักประมาณ 15-20 นาที ท่านว่าจะช่วยให้เราผ่อนคลายสบายตัวขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยในระบบประสาทและยังรู้สึกถึงความชุ่มชื้นผิวมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ นอกจากเราจะทำพิธีอาบน้ำเกลือเพื่อเป็นการล้างกรรมเก่าแล้ว เรายังควรที่จะสร้างบุญใหม่ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1คือ ถือศีลห้าพยายามรักษาศีลห้า และปฏิบัติตามให้ได้เป็นประจำทำแต่สิ่งที่ดีละเว้นจากความชั่ว รวมถึงอบายมุขทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นสติอยู่กับตัวเสมอ ข้อที่2คือ ถือศีลแปด ก็ลองมารักษาศีลแปดกันดูนะคะ ซึ่งอาจจะยากกว่า แต่หากเราสามารถทำได้เป็นประจำ รับรองเลยค่ะว่าอานิสงส์ผลบุญเหล่านี้จะย่อมส่งผลให้เราได้พบเจอแต่สิ่งดีๆอย่างแน่นอน ข้อที่3คือการกินเจ มังสวิรัติหรือหาโอกาสกินเจเพื่อเป็นการลดละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอาจจะสัปดาห์ละ3วัน หรือก็อาจจะเลือกทาน มังสวิรัติแทนก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้เรามีความตั้งใจจริงที่จะสร้างบุญสร้างกุศล นอกจากจะได้บุญแล้วยังเป็นการช่วยล้างสารพิษ และปรับสมดุลให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วยค่ะ ข้อที่4คือปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทานไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาเต่าหอยหรือไถ่ชีวิตโคกระบือได้ทั้งหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าเช่น ปลาหน้าเขียง หากมีโอกาสก็แนะนำให้มันไปทำรับรองว่า ชีวิตที่ติดขัดอยู่จะราบรื่นคล่องตัวขึ้นได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะการทำบุญกับสัตว์เช่นการช่วยเหลือการทำบุญบริจาคค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลแก่สัตว์ หรือแม้แต่การให้อาหารสัตว์จรจัดก็นับว่าเป็นการทำบุญแก้เคล็ดได้ดีทั้งนั้นค่ะ ข้อที่5คือทำบุญในรูปแบบต่างๆหาเวลาไปทำบุญและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราบ่อยๆ เช่นได้แก่การถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร เลี้ยงเพลพระ บริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆรวมถึงอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคทำบุญชำระหนี้สงฆ์ตามวัดเติมน้ำมันตะเกียงปิดทองพระ ก็ช่วยเสริมดวงแก้เคล็ดและผ่อนเรื่องหนักๆให้กลายเป็นเบาได้ ข้อที่ 6 คือ ให้ทานแก่คนยากไร้ หรือคนที่ขาดแคลน พยายามช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนยากไร้ คนยากจน คนที่เดือดร้อน ขาดแคลนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อการกุศล โรงพยาบาล สถานที่ประสบภัย สถานที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร หรือแม้แต่การหยอดเงินบริจาคตามตู้ต่างๆในวัดที่วัดวาอาราม นี่ก็ถือว่าเป็นการให้ทานได้นะคะ ข้อที่ 7 คือ หาเวลาไปปฏิบัติธรรม หรือทำสมาธิ ลองปล่อยวางจากสิ่งต่างๆที่เผชิญมา และฝึกจิตใจ ฝึกสมาธิดู รับรองค่ะว่า ใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆ หากได้เข้าไปในวัด ปฏิบัติธรรมแล้ว สิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ข้อ 8 คือ ไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคนนะคะ ลองไปไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเราเคารพนับถือกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพระประธานองค์ใหญ่ พระแม่กวนอิม พระพิฆเนศ พญานาค พญาครุฑ หรืออื่นๆ ได้หมดเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ลองปรับใช้ดูตามความสะดวก และความเหมาะสมของแต่ละคนกันเลยนะคะ และอย่าลืมหมั่นทำบุญกรวดน้ำ ขอขมากรรม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเรา ขอให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้ท่านช่วยขจัดสิ่งร้ายๆปัดเป่าให้หมดไป รับรองว่าเรื่องร้ายๆต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้น จะดีขึ้นราบรื่นขึ้น และมีความสุข โชคดี มีโชคลาภ ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ